ผมออกมาจากแคมป์ ตามแสงไฟตรงนี้มา น่าจะเป็นท่านประธาน ผมลองก็พ่อ
ได้
เป็นไงครับพ่อ
ไหนอยู่
ได้กี่แต้ม
ไม่รู้
โอ้มีโชว์ด้วย <laughs> ตัวตายพ่อมีตัวตายไหม
ใช่ตัวเดียว
ตายตัวเดียว ประมาณกี่แต้มพ่อ
ไม่รู้6 แต้มแล้วอ่ะ
ฮะ
6 หรือ 8รู้
โอ้โห8 แต้มถึงเลยเหรอ
ใหญ่อยู่แล้ว
โอ้โหสุดยอด 4 ทุ่ม 33
เดี๋ยว
ผมถือของให้ไหมพ่อ
หนักไหม
มา ผมมันหนักก็ดี8 ตัว 9 ตัวเนี่ย โอ้ โห โอ้ย หนักเอาการเลย โอ้โห โอ้โห ปึ๊บ นั่น มีเขย่าด้วยครับพ่อ
ตาย
<laughs> นั่น ปึ๊บ เขย่าทำไมไม่มีเสียงอะ
จะหนีเลยละไปไหน
โอ้มีเว้ย
ไม่ม่นแล้ว
หนูใหญ่เสียง
ยังอะไรเป็นอย่างนี้
โอ้โห ไซส์กันใหญ่พอสมควรครับผม ท่านประธานในวันนี้มานก็เพื่อนเลย
ทำอะไรวะ
เขาได้คนละ2 แต้มกันนะ รองประธานและเลขา ท่านประธานต้อง ระดับผู้นำต้อง โชว์เขาสักหน่อยครับผม
เอาหามึงเลย
ใจเย็นๆครับ ควักอะไรออกมาครับผม
ไม่ตีแก้ว
ไม้ตีแก้วจัดเลยครับผม
มันจะตาย
ปึ๊บ ครับ นั่น เรียบร้อย เป็นแต้มที่เท่าไหร่ท่าน ยังจำไม่ได้เลย <laughs> เอาตามกันอีก ปึ๊บหั่นคล้องมานะฮะ
แต้มที่ห้านะเนี่ย ตัวนี้แต้มที่ห้านะตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่เหรอเอาไหนบอกก็8แต้มเอาก็แต้ม
ไปแต้มกับตัวเล็กๆนี่แหละ
ปึ๊บเอาเข้าไป ยัดเข้าไป
มันตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับผมมันต้องใหญ่ดันตูดเข้าไปผมเรียบร้อยครับผม <laughs> เวลาที่ดันตูดครับพี่น้อง <laughs> 4:36ท่านประธาน มีทีเด็ด มีธรรมดาแล้วเนี่ย มาตามอารักขาท่าน ท่านก็ปล่อยทีเด็ดซะแล้ว เป็นไงครับผม
ทำไม่อยู่ไม่รับ
ปึ๊บ เฉพาะแต้มโตๆงี้เหรอพ่อ5แต้มเหรอ
แต้มละตัวใหญ่
โอ้โห พ่อดีด ดีดดีดดีด
เดี๋ยวทำไมมันต่ำ มันไม่อยู่วะ ไม่ใช่มันจะต่ำเอง
ปึ๊บ มีหันซ้ายและขวาแล้วนะเนี่ย
หาทางใส่
ท่านประธานไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย
หาทางใส่เลย
ปีนี้76แล้วยังติงติงเลย เก่าโคตรโคตร
ไหนเรา
ไม่เห็นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
โอ้ตัวนี้ไม่เห็นเนาะมันเลย
ไม่เห็นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วไอ้หมายเนี่ย ผมตามอยู่เมื่อเช้าไม่มี ปึ๊บหลังนี้ เช็ค ปกติเปล่า เช็ค
ผมไม่เห็น
ปึ๊บ ยังมีตัวอยู่เปล่า มาไหมมาไหม เขย่าแบบเมื่อกี้ป่ะ
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆรอดไป
ฮะ
ที่เด็กคนเด็ก
ไม่เขากลับกันหมดแล้วพ่อ
ใครล่ะ
ครับผมเก็บหมดแล้ว
ใครใคร
ไม่ใช่ทีมเรา
มันตกมาว่ามันได้หรือ อะไรล่ะ
มีไหมฟูฟูฟูฟ้า
ยังพวก
โตโตโต ยังไงพ่อหลังนี้
นู้น ลูกสาว
เนี่ยหลังนี้เป็นไงพ่อดูด้วยนะ ผมก็ดูไม่เป็นนะเนี่ยแต่จะเห็น
ไม้ไม่มี
ปกติ
แต่มันวิ่งนะ
เอาหัวแดงๆ ของท่านประธานเนี่ย มีที่นี่ที่เดียว บริษัทคนหาหนู ปึ๊บ เช็ค
ไม่อะไรทำอะไรก็
มีตำด้วย แต่ง
กองข้าวเทกองข้าวที่ตรงนี้
ปึ๊บ ปึ๊บ
ไม่เลย
หลังนี้
ไม่ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
โอ้ เหยียบบ้วงเหรอ
เหยียบหัน
หันเลย เอาจนหั่นเลยนะ ปึ๊บ
มันตาย นี่เลยตัวเดียวกัน
เห็นแต่หมายเพราะ
ไหนล่ะ ไหนล่ะ
ไม่เห็นแห้วโอ้แห้วอยู่นี่
นี่ ตรงนี้
ปกติป่ะครับ เช็ค
ตัดไหนเขียว
มีแต่รอยกัดหญ้า ปกติครับ
ต้องมือแหลกแหลกนะ
ฮะ หนูท้องขาวหนูท้องขาว
เขาก็กินได้ด้วย
นอกบ่วงนอกบ่วง
ไม่ไปยังไงแล้ว
ยังไงเขาอย่างนั้น
หลอดไปใส่แค่
ปกติรอด บอกให้เข้าบ่วงไม่เข้า หลังนี้เป็นไงพ่อมียางเอียง
โอ้ยขาด
ฮะโอ้ขาด
ทำไมไม่เห็นอ่ะ
โอ้ยางขาด
ไปน้ำหนูเหรอ
หนูตัวใหญ่
สองหลังอะไรได้หลังเชียงไปน้ำหนู
โอ้โห หนูตัวใหญ่มากครับ
โอ้ย อยู่ได้หลังนึง
ฮะ
ที่นี่หลัง
ครับผมครับผม
ไหนล่ะ
ตรงกลางๆนั้นน่ะดูแล้ว
ตรงนี้แหละ
ที่ว่ามันไม่มี แห้วอ่ะตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่ใช่
ตรงไหนอ่ะ
ทำไมไม่เห็นหรอ
เนี่ยพ่อเห็นเนี่ยนี่
ไม่ใช่ ตรงนี้
แถวนี้เหรอ ปึ๊บตามอีกครับผม
ทำไม